สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยากจะมา ให้คำแนะนำสำหรับคำถามที่ได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เป็นคำแนะนำการเรียนเนี่ยหรือว่าเส้นทางการเรียน สำหรับคน 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็คือ นักเรียนที่เป็นเด็กเลย คือกลุ่มประถมปลายหรือว่ากลุ่มมัธยม แล้วก็มาเป็นกลุ่มคนที่เรียนมหาลัยอยู่ แล้วสุดท้ายเป็นกลุ่มคนทำงานและกลุ่มคนที่เป็น บริษัทที่ทำงานอยู่แล้ว แล้วเห็นโอกาสว่าเฮ้ย วิชาความรู้ของด้าน 3D พวกนี้เขาน่าจะเอาไปใช้ในการเพิ่มมูลค่าบางอย่างให้เขาได้ เขาก็มีการส่งพนักงานมาเรียนบ้าง บางทีเขาก็ถามถึงการ training บ้าง วันนี้เราก็เลยจะหยิบเอาคำแนะนำที่มีความแตกต่างกันจะแนะนำให้คน 3 กลุ่มนี้ ในปัจจุบันนี้น้องๆหลายคนเนี่ยเริ่มมีคนที่เริ่มรู้แล้วว่าเราชอบอะไร ชอบเขียนรูปนะชอบเขียนการ์ตูนนะชอบงาน digital paint บางคนเนี่ยมีการชอบไปถึงงาน Animation ก็เริ่มรู้จักแล้วว่าเฮ้ยมี 3D Modeling นะมี 3D Print มีโปรแกรมที่ทำการปั้นอย่างเช่น ZBrush นะหรือว่าบางคนเนี่ยรู้จักไปกระทั่ง
อืม
Maya รู้จัก C4D อะไรประมาณนี้ นักเรียนในกลุ่มนี้ถ้าหากเขาอยากที่จะทำเป็นเขาควรจะเริ่มจากการเรียนในคอร์สอะไรบ้าง
แบบเริ่มต้นก่อนเลยครับว่านักเรียนน้องๆนักศึกษาเนี่ยเขาก็ คุ้นเคยกับการใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็ 3D อยู่แล้วบางคนก็เล่นเกมซึ่งเกมพวกนั้นมันก็สร้างมาจาก
อืม อืม
3D คนที่เล่นเกมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยากทำเกมแต่ว่าเขาจะมีความใกล้ชิดกับพวก เทคโนโลยีพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งมันเป็น 3D แล้วถ้าเกิดมาใช้โปรแกรมในการสร้างโมเดลขึ้นมามีผลงานเป็นของตัวเองที่เป็นไฟล์ดิจิทัล
อืม
แล้วก็ปัจจุบันมันปริ้นออกมาได้หรือว่าไปทำงานอื่นๆต่อได้อีกเยอะเลยเนี่ยมันก็จะดีมากเป็นการสร้างงานอย่างหนึ่งที่เป็นศิลปะเริ่มจากคอร์ส
อืม
iPad Sculpting หรือไม่ก็ ZBrush Basic ก็ได้เพราะว่ามันเป็นการเริ่มจากการปั้นดินมันจะทำให้เราเนี่ยทำงาน
อืม
3D แบบอิสระ Free Form ไม่ได้ fix อยู่ในกรอบหรือว่ากฎระเบียบมากเราจะเริ่มได้ง่ายแล้วก็ปั้นสิ่งที่เราชอบได้แบบเร็วๆเลย
อืม เมื่อกี้ก่อนที่พี่จะมาคุยกับพัดเนี่ยนะพี่ก็พยายามลอง search หาข้อมูลดูว่าเฮ้ย ที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีการสอนนักเรียนในกลุ่มเด็กเนี่ยในวิชาพวก 3D เนี่ยมีไหมโดยมากเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
การทำ 3D Print แต่วิธีการที่น้องๆที่เป็นเด็กมากๆจะเข้าไปเรียนเนี่ย
อืม
มันจะไม่ใช่ว่าเขาจะต้องไปปั้น character เพื่อปริ้น แบบปั้นให้สวยเลยเราปริ้นอย่างนี้อันนี้จะไม่ใช่แต่มันจะมาในลักษณะของการรู้จักรูปทรงพื้นฐานก่อนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมประกอบกันเป็นตึกเอามาประกอบกันเป็นรถมันจะคล้ายๆกับแบบฝึกหัดที่เราสอนใน
อืมๆ
Intro to 3D ตอนแรกๆที่แบบเอารูปทรงพื้นฐานมาประกอบกันก่อนเสร็จแล้วเนี่ยทำให้เขาสนุกขึ้นโดยการแนะนำต่อว่าเฮ้ยมันเอาไป
อืม
3D Print ได้นะนอกจากการใช้ 3D ในการขึ้นรูปทรงเนี่ยมันมี ปากกาสามมิติด้วย
ใช่
ละลายพลาสติกอะแล้วมันก็เขียนเป็นสามมิติอะซึ่งเดี๋ยวพี่จะเอาภาพมาขึ้นให้
อาๆ ครับ
มันจะมีเครื่องมือเหล่านี้ที่มัน user friendly มากๆ แล้วก็เอามาปูพื้นให้เราใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานคล้ายๆกับแนวที่สมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการว่าเฮ้ยไปปั้นดินบ้างเฮ้ยเริ่ม
อืม อืม
drawing บ้างไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมาเป็นอีกหนึ่งความรู้ที่เรียนรู้ไปควบคู่ไปด้วยกันได้ เพื่อต่อยอดไปเป็นการเรียนพวก 3D Animation หรืออะไรประมาณนี้ที่พัดแนะนำคือแนะนำเป็นคอร์ส iPad
มี iPad อยู่แล้วอยากใช้ก็
อืม
iPad ถ้าเกิดว่าน้องเขาถนัดใช้คอมเนี่ยก็ ZBrush Basic ได้เลย
เออมันจำเป็นไหมว่าจะต้องเริ่มจาก iPad แล้วถึงไปใช้ ZBrush หรือว่าเลือกก็ได้
ไม่จำเป็นครับเลือกได้เลยแล้วแต่ความถนัดถ้าเราเดินทางบ่อยๆก็ใช้ iPad จะสะดวกกว่าถ้าเกิดเราอยู่กับบ้านแล้วใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะใช้
อืมอืม
PC ก็ ZBrush เนี่ยจะเหมาะมากกว่า
มันสามารถจะ finish งานแล้วเอาออกไปปริ้นเนี่ยได้เหมือนกันไหม
ณปัจจุบันที่เพิ่งอัปเดตไปเนี่ยมัน finish งานได้เลย Export เป็น STL เอาไปใส่โปรแกรมสำหรับเครื่องพิมพ์แล้วก็ปริ้นได้เลยรายละเอียดงานของมันเนี่ยทำได้ดีเรียกว่าเทียบเท่ากับ ZBrush แล้วแหละแต่ว่ามันจะยังทำ face ที่เยอะมากๆมัน10ล้านไม่ได้แล้วก็เครื่องมือมันยังไม่ได้เยอะมากโดยพื้นฐานเนี่ยจบงานได้แล้ว
การจะต้องไปปั้นที่ poly เขาเยอะเยอะๆแบบ10ล้านเนี่ยคือทำไมถึงมันถึงต้องเยอะขนาดนั้นมันมีไว้เพื่อกรณีไหน
ต้องการทำงานจริงจัง
อืม
อย่างช่วงหลังเนี่ยจะมีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนที่มาจากสายปั้นพระจะมาลงเรียนในคอร์สปั้นพวกนี้แล้วงานของเขาต้องมี
อืม
detail ละเอียดเป็นลายไทยเป็นตัวอักษรต้องใช้ภาพมาช่วยปั๊มด้วยขึ้นมาจากเส้นอะไรพวกนี้
อืม อืม อืม
ใน iPad เนี่ยมันยังไม่ได้รองรับความซับซ้อนมากเท่ากับใน ZBrush
อืม
แต่ว่าถ้าใครมาสายปั้นแล้ว shape เรียบๆสวยๆเนียนๆหรือว่า shape เป็นงาน toy งานของเล่นเนี่ยมันจบงานได้เลยใน iPad ณตอนนี้นะแต่ว่าปัจจุบันมันก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่เดี๋ยวมันจะได้ซับซ้อนมากขึ้นก็คาดว่าต่อไปเนี่ยมันจะใช้ ร่วมกับเทคโนโลยีกล้อง LiDAR ใน iPad หรือว่า iPhone รุ่นใหม่เราสแกนสิ่งของที่เราชอบมาแล้วมาปั้นต่อได้ใน iPad เลย
อย่างเช่นกรณีร้านแต่งรถต้องการจะทำ part บางอย่าง custom ขึ้นมา
อืม
สมมตินะ อย่างเงี้ย
อาๆ
ควรจะ ZBrush หรือว่า iPad
ไม่เหมาะสำหรับ ZBrush แล้วก็ iPad ไม่เหมาะเลย
อ๋อเหรอเออต
ลองไปใช้ Maya
อบให้หน่อยเออ
ใช้ Revit ใช้ 3D Max เพราะว่ามันจะกำหนดไซส์ได้ใกล้เคียงมากกว่าใช้ SolidWorks เลยถ้าต้องการทำต้นแบบอะนะแต่ว่าในสาย
อืม อืมอืม
iPad แล้วก็พวก ZBrush เนี่ยมันจะเหมาะกับการปั้น shape คร่าวๆขึ้นรูปทรงไอเดียมาเป็นฟอร์มแรกหรือว่าเป็นดีไซน์แรกๆเนี่ยเราขึ้นในนี้ได้จากนั้นเราเอาดีไซน์อันเนี้ยไปให้ฝ่ายที่เขาทำเรื่องการผลิตเนี่ยทำต่อได้เพื่อทำไซส์ให้มันเป๊ะเพื่อปรับ shape ให้มันคมเรียกว่าเป็นการดีไซน์เป็นสเก็ตแบบแรกสเก็ตไอเดียลงไปอ่ะแต่ก่อนเราจะคุ้นเคยกับการสเก็ตด้วยดินสอในกระดาษแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม อืม สเก็ต อ่า อืมอืม
เมื่อทุกอย่างมันรองรับการทำงาน 3D หมดแล้วมี VR มีการปริ้นเข้ามาช่วยด้วย การสเก็ตในโปรแกรมพวกนี้ก็จะช่วยงานได้เยอะเลย เพราะว่าเราจะเห็นรอบด้านแล้วก็ได้ไฟล์เป็น 3D ที่มันเป็นต้นแบบมีความกว้างยาวลึกจริงๆ สามารถเอาไปผลิตได้
คือกระบวนการที่จะให้สเกลเป๊ะเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาแน่ๆมันไม่ใช่แบบเราปั้นไปเนี่ยมัน
อืม
จะจบได้ง่ายๆต้องบอกไว้ก่อนเพื่อว่า
ใช่
ท่านที่จะเอาสิ่งพวกนี้ไปใช้งานเนี่ยจะได้เข้าใจก่อนว่า process ที่จะเกิดขึ้นคือยังไงบ้าง
จะมีอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นเขาปั้นพวกต้นแบบเอาไปทำเหยื่อตกปลาอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่าฮะ
มีแนวๆนี้หลายท่านเหมือนกันที่สนใจแล้วก็มาทำงานในแนวเนี้ยครับ
อืม
ก็เขาจะกำหนดแค่ขนาดคร่าวๆคือยาวเท่าไรนอกนั้นเขาปั้นอิสระได้เลยแบบเนี้ย
อืม
การจบงานใน iPad หรือว่า ZBrush เนี่ยมันทำได้เลยกำหนดแค่ความยาวเฉยๆ ไม่ได้ต้องการเป๊ะแบบมีน็อตมีรูอะไรเนี่ยเพื่อไปประกอบกับส่วนอื่น
อืม
ถ้าเกิดไม่ได้เนี๊ยบขนาดนั้นก็สามารถจบงานได้
อืม อืมใช่เพราะว่าถ้าเป็นรถเนี่ยในเคสที่เป็น part รถคือมันมีการไปประกอบกับ part อื่นใช่ไหมมันเลยต้องเป๊ะมากๆซึ่งวิธีการทำพวกเนี้ยมันก็จะคล้ายกับตอนที่เราเอา
อืม
character 3D มาตัดแล้วทำพวก ข้อต่อให้มันเชื่อมกันพอดีถูกไหมมันจะใช้ไอเดียคล้ายๆอย่างนั้นต้องมีความเป๊ะมากกว่าเมื่อไปประกอบกับ
อืมๆ ใช่ครับ
part อื่นอะถ้าอย่างนั้นพี่ขอสรุปก่อนว่า หากว่าเราเป็นกลุ่มเริ่มต้นนะจะเป็นประถมหรือมัธยมเนี่ย เราอยากจะแนะนำให้ไปเรียน พวก iPad หรือว่า ZBrush ก่อน เพราะเราถือว่าโปรแกรมพวกนี้
อืม
มันจะทำให้เราเนี่ยรู้จักพื้นฐานการมองเป็น 3D ก่อน แล้วก็ได้รู้จัก
ครับ
เครื่องมือหลายๆตัว การดึง การดัน การ smooth เราเข้าไปเหมือนทำความรู้จักกับภาษาของพวกมันก่อน ก่อนที่เราจะไป
อืม
ใช้เป็นเครื่องมือที่มัน advance ขึ้นไป อาจจะไปเป็น Maya หรืออาจจะไปเป็นอะไรพวกนั้นเป็นประมาณนี้
อืม
ให้ตอบเสริมอีกหน่อยนึง เพราะว่ามีคนถามอยู่ตลอดเลยว่า ZBrush หรือ Maya มันต่างกันยังไง
ถ้า Maya ก็จะเหมาะกับการทำงาน Animation แล้วก็งานที่ต้องการความเป๊ะงานที่เป็นอะไรเหลี่ยมๆงานสร้างห้อง
อืม
สร้าง interior สร้างตึก Maya เลยแต่ถ้า
อืม
ZBrush นั้นเน้นงานปั้น งานพุทธศิลป์งานปั้นพระงานปั้นดินงานปั้นให้เป็น freeform งานปั้น character แล้วก็เอาไว้สเก็ตต้นแบบของดีไซน์ต่างๆเป็นประติมากรรมที่เป็นรูปทรงอิสระหรืออะไรก็ตามที่มัน
อืม
ไม่ได้มีความเหลี่ยมอะ
อืมอืม
ZBrush จะถนัดมากๆเลย
บางคนเนี่ยเขาก็จะถามว่าเฮ้ยอยากทำแบบ Final นะหรืออยากทำเป็น Animation อยากทำแบบ LOL cinematic อะไรเงี้ยนะอยากทำแบบนั้นมันต้องเรียนอะไรอะ
อืม
อย่างเงี้ยอยากให้มาให้ความกระจ่างหน่อยว่าเฮ้ยงานที่เป็นแบบนั้นอ่ะมันเรียนอะไรมันถึงจะทำได้แบบนั้นตอบให้ที
อืมๆ อย่างแรกเลยมันจะมีขั้นตอนที่เยอะ พอสมควรเลยครับ การปั้นโมเดลนั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นเป็นจุดแรกเองในการก้าวเดินไปให้ถึงงาน
อืม
Animation อย่าง Final Fantasy อะไรพวกนั้นมันจะต้องเริ่มด้วยการดีไซน์ character ปั้นโมเดล ปั้นโมเดลเสร็จแล้วต้องใส่กระดูกให้มันเสร็จแล้วก็เอาไป Animation animate มันให้มันขยับจัดแสง render ให้เหมือนจริง แล้วพอจัดแสงแล้วก็จะมีเรื่องกล้องด้วยว่าการถ่ายหนังทำยังไงที่จะเล่าเรื่องได้
อืม
แล้วก็มีเรื่อง sound อีกตอนสุดท้าย แล้วก็มีเรื่องการเกรดสีการตัดต่ออีก
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องเอฟเฟกต์ควันระเบิดไฟอะไรพวกนั้นอีก
อืม
มันจะรวมด้วยหลายเรื่องมากๆ เขาก็เลยใช้ทีมงานเยอะมากๆในการทำ Animation เรื่องหนึ่ง แต่ว่าเราทำคนเดียวเนี่ยก็ยังสามารถจะทำงานให้จบได้เหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยเวลาที่เยอะ เราต้องค่อยๆทำไปทีละขั้นนะ
อืม
มันสามารถจะทำสามารถจะเรียนรู้ได้ แต่ว่าเราก็จะต้องดูด้วยว่ามันจำเป็นต้องใช้เวลาที่เยอะนะ เดือนหนึ่งอาจจะจบได้แบบ Animation ประมาณ10วิอันเนี้ยทำคนเดียวอาจจะได้แต่ว่าถ้าอยากได้
อืม
Animation 3นาทีอาจจะต้องทำปีหนึ่งทำคนเดียว
อืม
thesis ในมหาลัยหลายๆที่ก็ให้ทำปีหนึ่ง
การทำงาน Animation เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าโอ้เขาใช้ทีมงานทำเนี่ยเยอะมากถ้าเป็นหนัง Animation นี่ทีมงานนี่มี
อืม
200-300 คนแล้วทำเป็นปี ถ้าเป็นช็อตเอฟเฟกต์ช็อต visual effect เราดูอย่างเช่น Transformer ตอนจบเครดิตขึ้นมาโอ้โหแบบมีเป็น20บริษัทมีคนเป็นร้อยเลยทำนะหลายๆคนก็จะมีความสงสัยว่าเฮ้ย Animation ทำไมอย่างที่อาจารย์พัฒน์บอกเมื่อกี้พี่ขอชี้แจงประเด็นนี้ให้เคลียร์ขึ้นคือที่บอกว่า Animation สามารถทำคนเดียวได้พี่เล่าให้ฟังนี้ว่าในประเทศไทยเนี่ยบริษัทที่เริ่มทำงานทางด้านนี้ต้องยอมรับว่าบุคลากรเราไม่ได้เยอะตั้งแต่ตอนแรกสมัยก่อนคนทำเป็นนี่น้อยมากแล้วก็เป็นคนที่ใจรักจริงๆแล้วแบบต้องเหนื่อยมากที่ทำออกมาได้มันก็เลยทำให้คนจำนวนน้อยแต่มีเป้าหมายใหญ่มากอยากสร้างช็อตดีๆใช้พลังงานทุ่มเทไม่ได้หลับไม่ได้นอนแบบแลกชีวิตมาเพื่อให้ได้ช็อตที่ดีรุ่นพี่ๆเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มนี้
อืม
คือพลีชีพมาเลยเพื่อให้งานมันดีเพราะจริงๆในเนื้องานมันใช้คนน้อยไม่ได้อย่างตัวพี่ทำบริษัทใช่ไหมเรามีทีมคนไม่เยอะเวลาเราทำไปโอ้โหแต่ละ job แบบแทบตายอ่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะแก้ทีตายเกลื่อนอ่ะมันเกิดจากว่าเราอ่ะกำลังทำสิ่งที่ฝืนธรรมชาติไปนิดนึงคือเราเอาคนจำนวนน้อยมาทำ
อืม
Animation ซึ่ง Animation เป็นงานที่ต้องใช้คนจำนวนเยอะมันถึงจะคุณภาพดีสิ่งที่จะทำให้ปัญหานี้ถูกคลายได้ก็คือคนเพียงคนเดียวอยากทำ Animation ทั้งเรื่องให้จบได้เราต้องไปรู้ก่อนว่าเฮ้ยในปริมาณคุณภาพที่มันเหมาะที่เราจะทำได้ในระยะเวลาเนี่ย1 2 3ที่เรามีเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคยังไงมันต้องวางแผนอย่างนั้นก่อนถ้าเกิดเราไปเทียบว่าอยากจะ Transformer อยากจะ Final Fantasy เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าด้วยเนื้องานตรงนั้นเขาใช้มืออาชีพทำนะทำเป็นปีและทำเป็นร้อยคนมันไม่ง่ายอยู่แล้วมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเราคนเดียวเราน่าจะทำได้นะมันยากมากพอพูดถึงเรื่องนี้ทำให้พี่นึกถึงงานหนึ่งที่เป็นงานที่ทำคนเดียวก็คืองาน The Third The Seven นะเป็นงาน Visualize ที่สวยมากในยุคหนึ่งสวยมากๆเลย Animation มีความยาวมากแต่ว่าทำหลายปีนี่ทีนี้มาต่อแนะนำนักเรียนกลุ่มแรกไปเสร็จแล้วเขารู้แล้วเฮ้ยปั้น sculpting ยังไง ZBrush รู้จักพื้นฐานการหมุนการอะไรแล้ว สมมุติว่าเขาอยากจะไปต่อทำ texture ให้ดีขึ้น อยากจะทำแสงให้ดีขึ้น อยากจะไป Animation อันเนี้ยเขาควรจะไปต่อไปเรียนอะไรต่อดี
ก็จะต้องมาต่อด้วยคอร์ส Intro to 3D นะครับ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโปรแกรม Maya เราจะได้เข้าใจทุกกระบวนการก่อน พอเห็นภาพรวมเนี่ย เราจะรู้แล้วว่าเราอยู่จุดไหน เราชอบทำอะไร แล้วไปเน้นตรงนั้นก็ได้ แล้วก็จะมีให้เลือกอีก มี Substance Painter ซึ่งทุกบริษัทใช้กันหมดแล้ว เป็นโปรแกรมช่วยในการ Paint Texture จากนั้น Render ปัจจุบันยัง Render ใน Maya อยู่ ยัง Render ใน 3D Max อยู่ แต่ก็มี Unreal Engine มาช่วยแล้ว ซึ่งมันก็สวยขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ Render ได้เร็ว จบงานด้วยจำนวนคนและเวลาที่น้อยได้
Unreal Engine เนี่ยได้รับการสนับสนุนด้วยนะมืออาชีพในวงการอาจารย์หลายๆคนนะที่เป็นมืออาชีพ
อืม
โรงเรียนสอน Visualize ระดับโลก แล้วก็โรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์ Animation ระดับโลก เริ่มที่จะมีคอร์ส Unreal เพื่อที่จะให้การ render ซึ่งเป็นกระบวนการที่หนักที่สุดสำเร็จในวันเดียว
อืม
เป็นสิ่งเหนือจริง เหมือนไม่จริงเหมือนฝันไป เพราะว่ามันเสร็จในวันเดียว ซึ่งอันเนี้ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยในอดีต ถ้าเป็น Right CG แนะนำคือต้องเรียน เพราะว่าเราต้องใช้เพราะว่ามันช่วยเราได้
ครับ
แล้วมันฟรีด้วยประเด็น
อืม สมมติท็อปเป็นคนปั้นโมเดลอยากจะ present สวยๆ
เออ
มันก็ต้อง render อยู่ดี ถ้าเราไป cap หน้าจอเป็นสีแบบแดงๆ สีเทาๆ อย่างเดียวมันดูไม่ค่อยสวยไง
<laughs> เออยากแล้ว
ถ้าจบด้วย render สวยๆ Unreal มี background มีฉากอะไรพวกนี้มันยิ่งส่งเสริมให้งานดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
เออ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้แดงๆเทาๆนั้นใช่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ป่ะภาพที่เราเปิดอยู่
ใช่ๆไอ้แดงๆนั่นแหละก็คือพัดรีบทำไง
<laughs> เออเออ
<laughs> นี่แคปจอเอา
การนำเสนองานด้วยเทคนิคที่เป็นอย่างเงี้ยแดงๆเนี่ยสีแดงๆมี shadow มีอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคนะสำหรับคนทั่วไปแบบพี่เนี่ยมองเฮ้ยเออเรารู้แล้ว
ใช่
character นี้มีมวลยังไงเฮ้ยดูสวยดีว่ะแต่เราอย่าลืมว่านักเรียนกี่ร้อยกี่พันคนน่ะเรียน
อืมๆ
ZBrush อยู่อะเรามีคู่แข่งอีกกี่ร้อยกี่พันคนน่ะแล้วทุกคนทำอย่างนี้ได้แน่เพราะอย่างนี้มันคือแบบเหมือนเกิน default ไปนิดนึงอะดังนั้นเราต้องมองเป็นเวทีที่เรากำลังจะเข้าไปเหมือนเราจะเข้าไปแข่งขันอะไรพี่ตั้งเป้าเลยอยากเป็นนักปั้น
อืม เออ อืม
ZBrush นักออกแบบ character ที่มีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศเราต้องคิดแล้วเฮ้ยถ้าเราโชว์แบบแดงๆอย่างเงี้ยไม่ได้แน่เพราะว่าเพื่อนเราอีกเป็นหลายหมื่นคนเลยอะเขาทำอย่างนี้เป็นแน่นอนเราไป
อืม
paint สีไหมแล้วเรา render ด้วยมันจะได้สมบูรณ์ขึ้นการแข่งขันน่ะมันเกิดขึ้นแล้วเราหลีกหนีมันไม่ได้หรอกเราต้องพัฒนาตัวเองขอกลับไปต่อนะเมื่อกี้เป็นคำแนะนำไปแล้วว่าโอเค take คอร์สนี้ก่อนจากนั้นไปเฉพาะทางทางมายาไป Unreal พวกนั้นจะดี
ครับ
เราขอมาที่กลุ่มของมหาลัยบ้างสำหรับ
อืม
น้องๆที่เข้าปีหนึ่งแล้วไม่ว่าจะอยู่ในมหาลัยอะไรก็ตามที่เรียนเทือกๆเนี้ยที่เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำ
อืม
Animation นะเขาสามารถที่จะเลือกเรียนสตาร์ทในอะไรได้บ้าง
อา เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ ถ้ามีน้องๆที่เรียนอยู่สนใจมาเรียน Animation เนี่ยพัดจะแนะนำเลยว่าให้ไปเรียน Drawing กับเรียนปั้น แต่ถ้าเป็นณปัจจุบันนะ
อืม
คือเรียน Drawing กับเรียนปั้นเนี่ยก็รีบเรียนให้เสร็จตั้งแต่ม.ต้นเลย พอม.ปลายเนี่ยเราสามารถจะมาเริ่มเรียน
อ๋อ เออ
ZBrush กับ Maya ได้เลยตัว basic ถ้าเราจะไปสายนี้นะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่ได้ไปสายนี้ มันก็เป็น skill ที่ติดตัวที่เราสามารถจะเอาไปใช้ทำมาหากินอย่างอื่นได้เหมือนกัน
อืม
เราได้เรียนรู้ไว้ เดี๋ยวนี้เนี่ยคือเราสามารถจะเรียนรู้ได้ทันทีเลย ถ้าเรามีความสนใจอะนะ อาจจะไม่ต้องรอก็ได้
ทำไมเราจะต้อง เรียน maya ตอนที่เราอยู่ปี2ทำไมไม่เรียนตั้งแต่ปี1เลยวะถ้ามันจะต้องใช้อ่ะนะถ้าวิชาเนี้ยมันจะสำคัญน่ะทำไมไม่เรียนเลยพี่รู้สึกอย่างที่พัดบอกเมื่อกี้เลย
อืม
skill พื้นฐานเรียนมาเลยตั้งแต่มัธยมเอาให้จบเลยขอแถมพวก
อืม
ZBrush พวก iPad Sculpting อะไรอย่างเงี้ยหรือ Intro อย่างเงี้ย
อืม
จัดไปเลยเพราะมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะไรเด็กในวัยที่แบบสมองกำลังไบถ้าเกิดสนใจขึ้นมาแป๊บเดียวอะ
ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อดีของคนที่ได้เรียนรู้ไปก่อนก็คือมันมี skill ที่ เป็นเรื่องโปรแกรมไปหมดแล้วไง ตอนที่เพื่อนๆเขาเพิ่งเริ่มเรียนกันเนี่ย
อืม
ทีนี้เราก็จะกลายเป็นคนที่จะต้องไปสอนเพื่อน หรือไม่ก็เป็นคนที่ไปหาไอเดียหาอะไรใหม่ๆมาทำในช่วงเวลาว่างหลังจากที่เราทำการบ้านเสร็จแล้ว
<chuckles> อ่า
เหมือนกับพัดสมัยเรียนน่ะพัดก็มีโอกาสได้ไปสอนเพื่อนคนหนึ่งในการปั้นโมเดลก็ยังรู้สึกดีมาจนถึงทุกวันนี้นะพอเราทำได้แล้วอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเราจะไปอีก
อืม
step หนึ่งแล้วเราก็จะสามารถเรียนรู้หาคลิปดูใน YouTube ดูคลิปฝรั่งดูอะไรรู้เรื่องแล้วเพราะว่าพื้นฐานเราแน่นแล้วแล้วมันจะได้ใช้เวลาในมหาลัยเนี่ยในการทำ
อืม อืม อืม
port ในการลองรับงานดูว่าเราชอบแนวไหนแล้วก็เป็นการเตรียมตัวก่อนจะทำ thesis พอตอนก่อนจะจบเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไร
สมัยก่อนเนี่ยการฝึกงานในตอนปี3เนี่ย นักศึกษาฝึกงานเข้าไปเนี่ย ก็คือได้ไปเรียนรู้งานปัจจุบันเนี่ยเวทีของการฝึกงานเนี่ยคือการเหมือนการทดลองงานมากกว่าถ้าเกิดใคร
อืม
สามารถที่จะ ทำงานได้เรียนรู้ได้แก้ปัญหาได้ ดีไม่ดีคนนั้นน่ะจะได้งานตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลยเจ้าของบริษัทเขาก็จะเล็งไว้เลยเฮ้ยคนนี้ ดีว่ะ อยากได้มาทำงาน
อืม
ลองจินตนาการดิว่าเราเรียนจบแล้วเราไม่ต้องหางานอ่ะมันดีขนาดไหนอ่ะมันจะสบายใจอ่ะพี่ก็เลยคิดว่ากลยุทธ์ที่ดีนะในการเรียนในสภาพแวดล้อมที่มันมีในปัจจุบันเนี่ยคือ เรียนก่อนเพื่อที่ว่าเฮ้ยถ้าคุณได้สอนคนอื่นเนี่ย หรือมีคนอื่นมาถามเนี่ยเหมือนคุณก็ได้ทบทวนไปด้วยอันนี้ข้อดีอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองคือคุณจะได้ฝึกอธิบายมันเป็นการฝึกสื่อสารน่ะเหมือนตอนทำงานน่ะที่อีกหน่อยเราจะไปออกไปเจอโลกอ่ะไปเจอคนที่มีความหลากหลายและอีกอย่างคือพออาจารย์เขาเห็นว่าเฮ้ยคนนี้สามารถที่จะอธิบายรู้เรื่องสอนได้บางทีเราอาจจะได้รับโอกาส อะไรบางอย่างมาเพิ่มมันก็ยิ่งแบบ
ใช่ๆเพราะว่าอาจารย์ในสายเนี่ยเขาก็แต่ละคนก็มีงาน อื่นอีกเยอะแยะแหละ
ใช่เยอะมากไม่มีใครทำงานเดียวอ่ะแต่ละคนมีงานเยอะมากดังนั้นเวทีของการตรวจ
อืม
thesis ก็แล้วหรือว่าเวทีของการฝึกงานเนี่ยพวกนี้มันคือโอกาสการหางานชัดๆเลยมันไม่ใช่การฝึกงานดังนั้นถ้าเกิดใครไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมไปก่อนนะไปแบบกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้งานเนี่ยไม่ได้โอกาสนะโอกาสมันจะตกมาไม่ถึงมันจะกลายเป็นของเพื่อนที่แบบรู้แล้วอะเรียนแล้วพร้อมแล้วไปทำแล้วไปถึงเขาไปปล่อยของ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 
อืม อืม
พวกเนี้ยดีไม่ดีเนี่ยเขาก็จะไปเร็วมากบางทีเขาจบมาเขาออกไปทำงานสักครู่หนึ่งเขาก็เฮ้ยมีไอ้นั่นน่าทำว่ะเฮ้ยเรามี skill เฮ้ยเราลองไปทำดีไหมอย่างทุกวันนี้น่ะเรามีการมาพูดถึงเฮ้ยการไปทำพวก toy ทำของทำ 3D Print เพราะอะไรเพราะว่ามันมีแบบเด็กๆน้องๆหลายคนที่ใช้ความรู้พวกนี้ประกอบกันแล้วไปทำแล้วขายแล้วมันขายได้ไงแล้วเขาก็ได้เงินใช่ไหมมีไอเดียที่จะไปต่อยอดมันก็ทำให้เขาค่อยๆโตไงเข้าไปอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง มันก็กลายเป็นแบบอย่างให้วงการมันโตมันก็เริ่มมีเด็กหลายๆคนเริ่มเห็นช่องทางว่าเฮ้ยเราเห็นงานอีกอย่างแล้วที่เราทำได้ถ้าเราชอบแนวนี้นะเราสามารถทำแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เปิดทางให้เขา
แม้ว่าเราเรียนไปแล้วเราจะไม่เก่งหรือว่าเราไม่ชอบเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการได้เรียนก่อนได้ลองก่อนเนี่ยก็คือเราจะรู้ว่าเราชอบทางนี้ไหม
อืม
เพราะว่ามีแบบหลายๆคนที่ว่าเห็นน้องๆอะนะ คือเขามารู้ตัวตอนใกล้จะจบแล้วอะว่าเขาไม่ได้ชอบสายเนี้ย แล้วพอเขาจบไปแล้วใช่ไหมก็จบแบบ ไม่ได้ได้เกรดดีเท่าไรแต่ว่าเขาไปได้ดีในเรื่องอื่นหลังจากจบไปแล้ว มันก็เป็นการได้ลองก่อนว่าเราชอบทางนี้ไหม
อืม
ถ้าบางคนไม่ชอบก็จะได้ไปดูทางอื่นอาจจะเจอสิ่งที่เขารักได้
อืม
ในเวลาที่เร็วนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
อ๋อเข้าใจละ เข้าใจละ
อืม
เสียตังค์แต่แลกกับว่าได้รู้เลยว่าใช่ไหมมันก็ทำให้เขาเชฟตัวเองไปในเส้นทางที่ใช่มากขึ้นเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแต่ในช่วงมหาลัยนะเด็กหลายๆคนหรือแม้กระทั่งพ่อแม่เขาพยายามจะสนับสนุนให้เจออย่างเงี้ยก่อนระบบการศึกษาของฝรั่งเขาทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วหาในสิ่งที่คุณตัดสินใจเองว่าเฮ้ยคุณจะไปทางเนี้ยแต่ถ้ามันไม่ใช่คุณก็เปลี่ยนถ้ามันใช่คุณก็ไปหลักสูตรออนไลน์ต่างๆวิชานู่นนี่นั่นมันก็เป็นตัวที่จะช่วยทำให้
เออ
เราได้มั่นใจว่ามันใช่ไหม ถ้ามันใช่คุณก็ไปคุณก็มีแต่ดีเพราะว่าในทุกครั้งที่คุณไปทำงานที่มหาลัยอะไรก็ตามมันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสเหมือนเป็นเวทีโชว์แล้วไม่ใช่เวทีเชือดมีรุ่นพี่หลายๆท่านและอาจารย์บอกว่า จะต้องเรียน Unreal หนีไม่พ้นหนีไม่พ้น
อืม ครับ
เรียนไปใคร render ไม่เร็วนี่เอาอะไรดีมาเขวี้ยงพี่ทีสักอย่างอะไรก็ได้แต่ต้องหาให้เจอนะว่าพี่อยู่ที่ไหน
<chuckles>
<laughs> เราเนี่ยพูดถึง Unreal เนี่ยมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็คลิปที่เราพูดถึงเนี่ยได้รับการตอบสนองของคนที่มีความสนใจเนี่ยเยอะนะรวมไปถึงคอร์ส
อืม
Unreal ก็มีคนเข้ามาสนใจเข้ามาเรียนหลายคน
ครับ
พี่เองเนี่ยก็พยายามที่จะ ถ่ายเท งานที่เราเคยทำด้วยวิธีเก่าๆ แล้วพี่ก็พยายามที่จะเอามาทำใน Unreal ให้ดูเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองเอา pack shot ที่เป็น Beauty Shot เนี่ยไป render ใน
อืม
Unreal ทั้งหมดดีกว่า ดูดิมันจะเป็นยังไง กลุ่มต่อไปกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มคนทำงานหรือบริษัทที่เห็นโอกาสในซอฟต์แวร์ใหม่ๆ เช่น Unreal เนี่ยเราอยากที่จะเอาไปใช้งาน กลุ่มนี้เขาควรจะเริ่มเรียนยังไง
โอ้ก็ไม่ยากเลยครับ Intro to Unreal Engine เลย คอร์สเดียวน่าจะรู้เรื่องเลยแหละว่ามันใช่แนวใช่ทางไหม
กลุ่มพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าหลายๆท่านที่เป็นเจ้าของกิจการมองไปแล้วอยากให้ in-house ของท่านเนี่ยมีแผนกที่ทำ 3D อันเนี้ยเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ทีนี้พี่อยากจะให้คนในกลุ่มนี้ท่านได้ทำความเข้าใจก่อนว่า งานคอมพิวเตอร์กราฟิกหลายๆงานที่ท่านได้เห็นเนี่ยมันคืองานที่ทำโดยมืออาชีพ มันเป็นเคสเดียวกับ
อืม
Animation หนังที่พี่พูดถึงเมื่อกี้ แล้วเมื่อไม่นานมาเนี้ย
ครับ
มันมีแฟชั่นโชว์อันนึงเนื่องจากโควิดใช่ไหมเขาไม่จัดแฟชั่นโชว์แต่ทำยังไงเขามีเสื้อผ้ารอขายอ่ะออกคอลเลกชันใหม่แฟชั่นโชว์จัดใน Unreal Engine Motion Capture ใช้ Marvelous Designer ซิมเสื้อเดิน
อื ม อืมๆ
simulate สวยงามวางกล้องเหมือนจริงเลยอารมณ์กล้องแบบแคทวอล์กเลย
อืมๆ
พี่นั่งดูอยู่นะแบบโหมันโคตรเจ๋งเลยอยากลองทำมั่งเพราะว่ารู้สึกเลยว่า
อาๆ
เฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันทำได้หมดเลยนะคุณจะไปเดินอยู่ในป่าคุณจะไปเดินอยู่ในดาวอังคารก็ยังได้อะแล้วมันเล่าเรื่องไปอยู่ที่จินตนาการของคุณเต็มๆเลยอะหลายๆท่านนะที่มีกิจการที่ต้องการที่จะนำเสนออะไรบางอย่างเขาก็เห็นเขาก็แบบเฮ้ยจะเอาแบบเงี้ย
อืมๆ
เอาอย่างเงี้ย
อาๆ
โชคดีพี่เคยเป็นคนทำงานมาก่อนพี่เป็นคนผลิตมาก่อน
อืม
ก็ต้องบอกว่างานที่ท่านเห็นนั้นไม่ได้ทำง่ายที่บอกได้แน่ๆเลยคือพื้นฐานทั้งหมดอะ
ครับ
Right CG มี33คอร์สอะคุณต้องรู้หมดเลย
อืม
คือคุณต้องรู้ทั้งหมดไม่อย่างนั้นมันประยุกต์ไม่ได้มันก็เหมือนกับการที่เราหัด เล่นสเก็ตก็ได้ เราอยากจะกระโดดได้อะเราต้องแบบรู้หมดอะพื้นฐานเราต้องล้มมาเราต้องรู้ว่าล้อมันเป็นยังไงทรงตัวยังไงคือมันต้องมาหมดเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการงานในคุณภาพระดับมืออาชีพแล้วบางทีเนี่ยหลายๆท่านจะบอกว่า
อืม
เฮ้ยไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ไม่ต้องแบบถึงขนาดนั้นก็ได้เอาแค่แบบมันเป็นแนวๆเนี้ยอยากให้เชื่อพี่เถอะว่า ยังไงความต้องการของเราเราก็ต้องการแบบดีที่สุดอะเราอยากได้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ใช่ๆ
ดังนั้นมันหลีกไม่พ้นเราต้องปูพื้นฐานอย่างเป็นระบบเพื่อที่ว่าการเติบโตเนี่ยมันจะได้เติบโตขึ้นไปได้ถ้าเกิดเราปูพื้นฐานไม่เป็นระบบมันเรียนข้ามไปข้ามมาแล้วอยู่ดีมันตกบันไดกลายเป็นศูนย์ก็มี
มันจะต้องบวกด้วยประสบการณ์ของสายงานนั้นๆด้วยอย่างเช่นแฟชั่นโชว์ที่เราเห็นสวยๆเนี่ยคนที่มาเดินคือนางแบบเขารู้ท่าเดินว่าต้องเดินยังไง คนที่เป็นตากล้องเขาอยู่กับกล้องมานานเขารู้ว่าเคลื่อนกล้องยังไง
อืม อืม
ความรู้ที่มันเป็นประสบการณ์พวกเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนใช้เวลาในการศึกษาค่อนข้างเยอะฉะนั้นงานแรกๆที่เราอาจจะให้พนักงานในบริษัทเรามาเรียนเนี่ยเราจะหวังผลที่มัน
อืม
perfect เลย
อืม
ก็ต้องใช้เวลาเรียนสักพักหนึ่งใช้เวลาในการสร้างเสริมประสบการณ์
ล่าสุดพี่ทำคลิปสอนเสริมไปเกี่ยวกับ Render จอย Xbox หมุนๆใช้ Unreal
อืม
นักเรียนก็บอกว่าโหสวยสวยมากเลยจานแบบว่า render พี่ก็สอน render ใช่ไหมซึ่งทุกคน render ได้อยู่แล้วแต่ปัญหาคือ
อืม อา
เฮ้ยแต่ผม animate ไม่ได้อย่างนั้น <laughs> ทำไมมันเนียนพี่ก็จะบอกว่าบางอย่างอ่ะมันไม่มีทางลัดเมื่อกี้พัดบอกว่ามันคือประสบการณ์ใช่ไหมผู้ประกอบการบริษัทพวกนี้เขามีโน้ตฮาวของเขา
<chuckles> เออๆ อืมๆ
อย่างสมมุติว่าเขาคือโรงงานทำ ขวดพลาสติกที่ขายให้คนเอาไปโรงงานเอาไป OEM อ่ะเอาไปทำแบรนด์อะไรเงี้ยเขาจะรู้ในจุดของเขาเฮ้ยเขามีตรงนี้นะเหลี่ยมนี้ของเขาตรงนี้ของเขาวัสดุของเขามันต้องใสแบบนี้คือเขาจะมีโน้ตฮาวของเขาแต่นอกจากโน้ตฮาวของเขาเขาต้องมีจุดเชื่อมด้วยจุดเชื่อมที่มันเชื่อมมายังโน้ตฮาวของพวกนี้วิชาการ create ภาพและ motion พอพูดถึงแฟชั่นโชว์พี่นึกถึงกล้องเลยนะกล้องมันเป็น telephoto ยิงเข้ามาซูม แล้วลากลงมันเป็นมุมกล้องแบบแฟชั่นโชว์อ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าคนไม่ได้สังเกตหรือคุณไม่ใช่คนที่รู้เรื่องเลนส์ไม่ได้รู้เรื่อง
อืมๆ
movement ของกล้องเนี่ยคุณทำไม่ได้หรอกบอกเลยถึงแม้ว่าเห็นแค่ง่ายๆอ่ะแต่ทำไม่ได้เพราะไม่เข้าใจไงว่าเฮ้ยมันใช้เลนส์ซูมเข้าไปแล้วมันลากออกมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันถึงเกิดความรู้สึกว่านั่นมันคือแฟชั่นโชว์
ว่าพัดก็ยังมองว่าอย่าง Unreal เนี่ยมันจะช่วยให้การเรียนรู้แล้วก็เสริมทักษะเนี่ยมันเร็วมากขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนเราจัดกล้องไปจัดซีนจัดแสง render รอนานมากแต่ใน Unreal มันเห็นทันทีเลยไงมันก็เท่ากับว่าเราจะสามารถฝึกได้แบบรวดเร็วมากขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อดีของโปรแกรมใหม่ๆพวกนี้ที่มันมาช่วยได้
สภาพแวดล้อมอ่ะมันไม่เหมือนเดิมคนมันเข้าถึงในวิชาได้เร็วกว่าเดิมเยอะมากคอร์สมันมีให้เรียนเยอะกว่าเดิมเยอะมากคือจะไม่เรียนก็ได้นะจะเรียนด้วยตัวเองก็ได้แล้วแต่มันมีคนเรียน อันนี้มันก็เป็นหนึ่งทางเลือกของคนที่มองเห็นว่าวิธีนี้ช่วยเขาได้เป็นประมาณนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพรวมนะของ คำแนะนำบวกกับทัศนคติเสริมแบบใส่ไข่อะเสริมแบบใส่ไข่ด้วยเพราะเยอะจริงๆ
<chuckles> เออ